สวัสดีครับผมซุน FEELIQ นะครับ วันนี้มาคุยกันนิดนึงแล้วกันพอดีมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ เยอะว่า เอ้ยรถผมเนี่ยช่วงล่างมันพังเหมือนแบบมันพังทั้งคันแล้ว วิ่งเยอะแล้วประมาณแสนโลนะครับ หรือมากกว่านั้น แปดหมื่น เก้าหมื่น โล ทีนี้อยากจะโอเวอร์ฮอนช่วงล่างใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เลยมีคำถามว่า จะโอเวอร์ฮอนช่วงล่างใหม่ทั้งคัน Mazda สอง Sky Mazda สาม Sky ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วถ้าโอเวอร์ฮอนกับเปลี่ยนโช้คชุดแต่งไปเลย อันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าโอเวอร์ฮอน Mazda สอง นะครับ Mazda สาม Sky นะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ อย่าง Mazda สอง เนี่ย ถ้าทั้งคันเลยจริงๆเนี่ยกำงบประมาณไว้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน อะไรได้อะไรบ้างก็มีโช้คอัพสี่ต้นนะครับ บูชปีกนก ลูกหมากกันโคลง แล้วก็ตัวเบ้าโช้ค ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทกโช้ค ยางกันฝุ่นโช้ค เบ้าโช้คหลัง อันนี้ของประมาณ Mazda สอง ส่วนถ้าเป็นของ Mazda สาม หรือ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับ หรือว่าขึ้นอยู่กับว่าอะไรเสียหายบ้าง แต่ทีเนี้ยพอราคามันประมาณ Mazda สอง สองหมื่นห้าพัน Mazda สาม ซี เอ็กซ์ ห้า ประมาณ สองหมื่นแปดพัน โอ้ฮอนช่วงล่างทั้งคันออกไปเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะฮะ ทีเนี้ยมันก็มีคำถามว่าแล้วถ้าจะมีตัวเลือกให้อัปเกรดจะอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับ ในกรณีถ้าจะเปลี่ยนโช้คนะครับ ถ้าจะเป็นโช้คเดิม เอ้ยไม่ใช่ ถ้าจะเป็นสปริงเดิม แต่อัปเกรดโช้คอย่างเดียวเนี่ยก็จะมีตัวเลือกของ Tein Endura Pro ซึ่ง Tein Endura Pro เนี่ยราคาต่อชุดจะอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท ก็คือเราจะได้แต่ตัวโช้ค ก็คือสมมุติว่าปกติโอฮอนโช้ค Mazda สองนะครับ อัปเกรดช่วงล่างนะครับ ของเดิมจะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถ้าเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งถ้าเป็น สามหมื่นห้าพัน เนี่ยก็จะได้เป็นโช้คของ Tein Endura Pro พร้อมโอฮอนช่วงล่างชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็น Mazda สาม จะรู้สึกว่าจะอยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับ Tein Endura Pro ก็จะอยู่ประมาณ จาก สองหมื่นแปดพัน ก็จะเป็น สามหมื่นแปดพัน นะครับ ได้โช้ค Tein Endura Pro พร้อมบูทยาง พร้อมเบ้าโช้ค พร้อมอะไรต่างๆ นานานะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากได้กับตัวสปริงเดิมนะครับ ความนุ่มนะครับ ประมาณเดิม แต่ว่ามันซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นก็จะเป็นพวกนี้นะครับ เป็นโช้คที่ใส่กับสปริงเดิม ต่อมาก็เป็นโช้คแต่งนะครับ ที่ผมกำลังจะบอกนี่ก็คือเป็นโช้คสตัดปรับเกลียว ถ้าสำหรับคนที่ชอบในการขับที่สมรรถนะมันเยอะนิดนึงนะครับ หรือขับแบบ คือคนรักในการขับรถอ่ะมันชอบขับรถ firm ๆอยู่แล้วแหละเนี่ยเนาะเราก็ทำนะครับ จะมีโช้คตัวนี้สตัดปรับเกลียวก็คือจะเป็นของตัว Headright S-Spec ปรับ สามสิบสอง ระดับนะครับ สูงต่ำสไลด์กระบอกไม่มีผลต่อความกระด้างนะครับ ต้องปรับให้เป็นนะครับ ถ้าปรับไม่เป็นเนี่ยจะกระด้าง ซึ่งลูกค้าที่เซ็ตกับร้านผมเนี่ยผมจะเซ็ตไปนะครับ ให้ใช้งานทุกวันได้สบายๆนะครับ เมียนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งได้ พ่อแม่นั่งได้นะครับ ไม่กระด้างนะครับ ส่วนนะครับค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนโช้คตัว strut H-Drive เมื่อเทียบกับตัวที่เป็นโช้คธรรมดา แต่เราต้องการ overhaul ทั้งคัน เพราะว่าในโช้ค strut ปรับเกลียวเนี่ยมันจะมาตัวโช้คตัวสปริง เบ้าโช้คลูกปืนเบ้าโช้คยางกันกระแทกยางกันฝุ่น ซึ่งมันมาครบชุดเลย ถ้าอย่าง Mazda สองเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าอย่างของ Mazda สาม ก็อยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบราคาโช้คแต่ง กับช่วงล่างเดิม overhaul ทั้งคัน มันใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนะครับ การดูแลรักษารถอย่างหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าเอ้ยช่วงล่างเก่ามันไม่ดีแล้วเราอยากจะเปลี่ยนทั้งคันอยู่แล้วเนี่ย ก็ลองดูนะครับ พวกของแต่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราจะได้ เฮ้ยไหนๆเปลี่ยนแล้วให้มันดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มตังค์อีกไม่กี่บาทนะครับ ทั้ง Mazda สอง และ Mazda สาม ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกัน มี สาม ตัวเลือกก็คือ หนึ่ง overhaul เดิมหมดเลยนะครับ กับกับสอง overhaul เดิมหมดเลย แต่อัปเกรดสเปคตัวโช้คอัพนะครับ ที่ใส่กับสปริงเดิมนะครับ อันนี้จะบวกจากราคา เดิมมาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะได้ของ Tein ที่เป็นตัวของ Endura Pro ก็ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าต้องการชอบในสมรรถนะ อนาคตคิดว่าจะแต่งจะโหลดมีท่อมีล้อนะครับ แนะนำจัดไปเลยครับ สตัดปรับเกลียว เพราะว่าราคามันใกล้เคียงกัน ถ้าใครกำลังจะ service ช่วงล่างก็ลองดูวิดีโอนี้นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมละกันนะครับ แล้วก็เอาไปดูว่าชอบแบบไหนแบบไหนทำแบบไหนอยากทำแบบไหนก็ inbox เข้ามาถามได้ครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ